การเลือกคำเย็นๆไว้พูดกับคนอื่น การหาคำดีๆไว้กระซิบบอกตนเองมีค่ากว่าคำทำนายดวงประจำปี สุขสันต์วันขึ้นปีใหม่ คำนี้หลายคนคงรู้สึกฝืดๆตอนพูด แล้วก็ต้องยิ้มแห้งๆตอนฟัง พวกเรามาถึงจุดที่ผู้คนค่อนโลกจุกเสียดอยู่ในอกเกินกว่าจะหลอกตัวเองว่าจะขอความสุขวันขึ้นปีใหม่กันได้ดื้อๆโลกที่กำลังอมโรคไม่พร้อมจะให้ความสุขกับใครง่ายๆและพวกเราก็ยังไม่มีใครพร้อมจะหนีออกไปใช้ชีวิตนอกโลกกันได้เสียด้วย ส่วนใครจะอยู่ตรงไหน ซ้ำเติมตัวเองด้วยใจที่หนักทึบ หรือฟื้นฟูตัวเองด้วยใจที่ใสเบา ก็ขึ้นอยู่กับความต่างกันตามกรรมเฉพาะตน กรรมเฉพาะตนไม่สนปีใหม่หรือปีเก่า สนแต่วันนี้ว่าต้องให้ผลกับคิวกรรมที่ทำไว้ตั้งแต่ปีเก่า หรือที่เพิ่งทำใหม่เมื่อวานนี้ กรรมเฉพาะตนไม่สนหลักประชาธิปไตย ไม่มีการเทียบเขาเทียบเรา ไม่ใช่เห็นคนส่วนใหญ่ได้และทึกทักว่าฉันก็ต้องได้บ้าง ไม่ใช่เห็นคนส่วนใหญ่เสียและใจแป้วว่าฉันคงไม่แคล้วต้องเสียด้วย ทุกอย่างเป็นเรื่องเฉพาะตัว รู้แก่ใจตนทั้งนั้นว่าตอนนี้เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ กับกรรมที่ทำไปทั้งหมดทั้งมวล คนยุคเราส่วนใหญ่ดูหมอเพื่อให้ทำนายว่า ผลกรรมเฉพาะตนหรือชะตากรรมของฉันในปีหน้าจะดีหรือร้ายจะพุ่งขึ้นหรือร่วงหล่น ซึ่งถ้าได้หมอดูแม่นๆก็ดีไป จะได้เตรียมตัวเตรียมใจล่วงหน้า แต่ถ้าได้หมอดูผู้กล้าเป็นนักเดาสวดบางทีก็มีสิทธิ์พังทั้งชีวิตเพราะวางแผนผิดเอาง่ายๆ ในทางพุทธ ทุกสิ้นปีที่ยังไม่สิ้นใจ เรานิยมสำรวจใจที่ยังไม่สิ้นนั้นเพื่อเรียนรู้ความคืบหน้า รวมทั้งอาจพยากรณ์ตนเองได้ด้วยว่าปีที่กำลังจะมาถึงมีแนวโน้มเป็นปีบุญหรือปีบาป วิธีเก็บสถิติไว้พยากรณ์ตัวเองง่ายๆ ได้แก่การมองให้เห็นจิตตัวเองเหมือนวัตถุ ดูว่ามันติดไฟง่ายหรือว่าอยู่เย็นเป็นน้ำนิ่งได้ทุกเรื่อง สถานะร้อนง่ายหรือสงบเย็นเป็นที่สบายของจิต คือสมบัติติดตัวมาตลอดปี และคุณเท่านั้นมีสิทธิ์ตัดสินใจว่าจะให้เป็นเงาตามตัวไปถึงปีหน้าหรือปีไหน ผมเขียนบทความนี้ด้วยความรู้สึกเห็นใจทุกท่านที่กำลังย่ำแย่กับสถานการณ์โลกปัจจุบัน และผมก็หวังผลจากการเขียนว่าทุกท่านที่อ่านจะรู้สึกดีขึ้นบ้าง อย่างน้อยเห็นแนวทางบ้างว่าสถานะของจิตที่นิ่ง เย็น พร้อมเป็นกุศล ไม่ซัดสาย ไม่สับสน ไม่ท้อแท้ง่าย มีความสำคัญและจำเป็นเพียงใดกับปีใหม่นี้ การตัดสินใจเลือกคำเย็นๆไว้พูดกับคนอื่น การหาคำดีๆไว้กระซิบบอกตนเอง จะกลายเป็นสิ่งมีค่ายิ่งกว่าคำพยากรณ์ เพราะยังไงทุกคนก็รู้ๆเต็มอกกันอยู่แล้วว่า ทุกประเทศกำลังจะลำบากเชิงเศรษฐกิจ ผู้คนจะพากันหงุดหงิดง่ายกว่าเดิม แต่ที่ใครๆยังไม่รู้ชัดก็คือ ตัวของตนจะพลอยร่างพลอยแห ตกเป็นผู้เคราะห์ร้ายทางจิต หรือกระทั่งกลายเป็นผู้ร้ายทางวิญญาณ ร่วมไปกับชาวโลกจำนวนมหาศาลด้วยไหม ถ้าฟังแล้วร่วมรู้สึกดี หรือมีความสว่างขึ้นภายในแม้เพียงน้อยนิด ก็ขอให้กำหนดจิตร่วมถักทอกระแสกุศล เป็นเครือข่ายมหาโสมนัส มหาพลังบันดาลใจแด่กันและกัน ขอให้ทราบเถิดว่า เมื่อใดดวงจิตดีขึ้น สะท้อนว่าเมื่อนั้นดวงชะตาดีขึ้นแล้ว และถ้ารักษาความสว่างไว้ด้วยปัญญาอันสงบเย็นแบบพุทธ ก็จะไม่มีปีหน้าหรือปีไหนที่ทำร้ายคุณได้ มีแต่มหากุศลจิตของคุณ จะทำทุกปีให้ดีอย่างไม่มีที่สิ้นสุด หมายเหตุผู้อ่าน ขอฝากไว้สำหรับท่านที่ชอบดูดวง คนเราทุกคนมีกรรมเป็นของของตน ทุกคนทำดีทำชั่วต่างกัน การทำนายดวงตามเดือนเกิด ตามราศี ตามปีเกิด เช่นปีหมูปีไก่ ตามวันเกิด เช่นวันจันทร์วันอังคารนั้น ขอให้ทราบนะครับว่าเป็นสิ่งที่เชื่อไม่ได้ เพราะคนเราต่อให้เกิดวันเดียวกันปีเดียวกัน ราศีเดียวกัน ก็ไม่มีใครที่จะทำกรรมเดียวกัน ทำอะไรเหมือนกันทุกอย่าง นิสัยสันดานก็ต่างกัน ความดีความชั่วการทำบุญทำบาปก็ต่างกัน จะมีดวงเหมือนกันไม่ได้ ถ้าคนเกิดเดือนนี้ แล้วต้องมีดวงเหมือนกันไปทั้งโลก กฎแห่งกรรมก็ไม่มีความหมายนะครับ จะมีการทำดีทำบุญไว้ทำไม ถ้าทำแล้วก็ได้ผลเหมือนกันกับคนอื่น และลองคิดดูนะครับ ว่าแต่ละเดือนแต่ละปี แต่ละราศีนั้นมีประชากรมากเท่าไหร่ รวมแล้วทั้งโลกมีคนอยู่มากแค่ไหน แน่นอนว่าต่อให้เป็นการเดามั่วส่งเดชไปก็ต้องไปโดนกับดวงชะตาของใครสักคน หรือไม่หลายเรื่องก็เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเจอ เช่นการทำนายว่าเป็นคนทำดีไม่ขึ้นหรือทำดีแล้วเขาไม่เห็นค่า แน่นอนว่าคนดีมีศีลบริสุทธิ์จริงๆนั้นมีน้อยกว่าคนไร้ศีลไร้ธรรมอย่างมาก ทำดีกับคนพวกนี้เท่าไหร่เขาก็ย่อมไม่เห็นค่า จนทำให้รู้สึกว่าทำดีไม่ได้ดีหรือทำดีกับคนไม่ขึ้น พอไปเจอคำทำนายที่ตรงกับชีวิตตัวเอง ก็ทึกทักเอาไปเองว่าหมอดูคนนี้แม่นหรือดวงแบบนี้เชื่อได้ ทั้งที่จริงถือว่าเป็นการหว่านแหเดาส่งไปเท่านั้น การทำนายแบบเหมารวมในแบบที่ดูดวงตามปีเกิดวันจันทร์วันอังคารราศีนั้นราศีนี้จึงไม่ใช่สิ่งที่ควรนำมายึดถือหรือเชื่อเป็นตุเป็นตะอย่างทุกวันนี้นะครับ และความเชื่อแบบนี้ก็ถือว่าเป็นศิลปตะปรามาสเป็นความเชื่อแบบงมงายผิดทาง ถือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างหนึ่งที่จะขัดขวางความเจริญในทางธรรม และอาจนำชีวิตไปสู่หายนะได้มากกว่าที่คิด ก็ขอฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ